จอมซ่า ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน มาส่งน้อง ปอมอยู่บ้านหลังนี้นะคะซอยนี้ค่ะแต่ว่าจะมี น้องหมาอีกหนึ่งตัวจะมาดักคอยขึ้นรถ เที่ยวนี่แหละค่ะดูนะคะเห็นไหมคะวิ่งมาแล้วค่ะ จอมซ่าเลยค่ะ ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรหนูชื่อเคมมา จะต้องดักขึ้นรถนะคะโจรปล้นค่ะโจรปล้น นะเคม เคม นั่นจะต้องขึ้นรถค่ะอยู่คนละบ้านนะเนี่ย ฮึบ อยู่คนละบ้านค่ะ ไหนดูซิ น้องครีมผมชื่อมีป้ายชื่อค่ะเขียนว่า บ้านเลขที่นะคะแล้วก็ บ้านอยู่ตรงไหนผมชื่ออะไรผมชื่อ น้องครีมอยู่บ้านแถวแถวเอสบาร์บีคิวมีเบอร์โทรค่ะผมแก่แล้วนะครับ <laughs> ผมเป็นอัลไซเมอร์ด้วยครับ <laughs> ตลกตลกครีม เดี๋ยวต้องพาไปส่งบ้าน ต้องพาไปส่งบ้านไม่งั้น ไม่ยอมค่ะ ดูบ้านเขานะคะ เขาเป็นเด็กเก็บกดมากเลยค่ะชอบมาดักปล้นแถวนี้ค่ะ ส่งบ้าน เสร็จก็เรียบร้อยเข้าบ้านสบายใจค่ะเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครว่าน้องเป็นอัลไซเมอร์น้องจำรถพี่น้อยได้เนาะนี่ บ้านบ้าน บ้านอยู่นี่ค่ะ ไปถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วลงบ้าน จบจบ อึ๊บ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านคิม เอา คิม เข้าบ้าน ดักอยู่ตรงนี้เห็นหนูนี่ไม่ได้เลยนะ ปล้นเลยค่ะปล้นรถค่ะปล้นขึ้นรถ เข้าบ้านน้องคิม ถึงบ้านแล้วพาไปเที่ยวเล่นเสร็จแล้วไปเร็วๆ ไม่หลงแน่ๆ <laughs> ไปชื่อ ไปเข้าบ้านพี่น้อยไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ครีม